ในห้วงกาลเวลาที่อดีตและอนาคตยังมิได้แยกขาดจากกัน มีเพียงความมืดมิดและว่างเปล่าที่ปกคลุมไปทั่วทุกสารทิศ ท่านลองจินตนาการดูเถิด ถึงความเงียบงันอันไพศาลที่ไร้ขอบเขต ไร้ดวงดาว และไร้สรรพสำเนียงใดๆ แต่ทว่าท่ามกลางอันธการอันเวิ้งว้างนั้น กลับมีพลังงานบางอย่างที่รอคอยการประทุ และแล้วเสียงรัวของกลองบัณเฑาะว์ใบเล็กก็ได้ดังแทรกความเงียบขึ้นมา จังหวะที่สม่ำเสมอ ลึกลับ และเร่งเร้าทีละน้อยนี้เอง คือสัญญาณแห่งชีพจรแรกของจักรวาล เป็นปฐมบทแห่งลีลาของมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ พระศิวะเจ้า ในรูปลักษณ์ที่เราขนานนามว่า Nataraja หรือราชาแห่งการร่ายรำ การขยับกายของพระองค์ในครั้งนี้มิใช่การแสดงมหรสพเพื่อความสำราญของผู้ชมหน้าเวทีแต่อย่างใด หากแต่ทุกท่วงท่า ทุกจังหวะการย่างก้าว และการวาดพระหัตถ์คือฟันเฟืองสำคัญที่หมุนวนจักรวาลให้ขับเคลื่อนไป พลังงานมหาศาลถูกปลดปล่อยออกมา เพื่อก่อกำเนิดดวงดาว สายน้ำ และชีวิต เชื่อกันว่า ฉากหลังของการร่ายรำอันศักดิ์สิทธิ์นี้เกิดขึ้นณตำแหน่งที่เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล หรือที่เรียกกันในคัมภีร์ว่า จิดัมบารัม พื้นที่แห่งเจ็ดสำนึกรู้แจ้งอันบริสุทธิ์ ที่สาสารและพลังงานถูกกวนให้ผสมผสานกัน พระองค์ทรงสง่างามอยู่ณใจกลางความเวิ้งว้างนั้น พร้อมที่จะบรรเลงบทเพลงแห่งชีวิตที่เชื่อมโยงจักรวาลเข้าด้วยกัน ด้วยลีลาที่งดงามที่สุดและทรงพลังที่สุด เมื่อเราพินิจดูท่วงท่าเหล่านั้นให้ลึกลงไป เราจะพบว่าภายใต้ความงามวิจิตรมีสองกระแสธารแห่งพลังงานที่ไหลเวียนสอดประสานกันอยู่อย่างน่าอัศจรรย์ ด้านหนึ่งคือความดุดัน เกรี้ยวกราดและรวดเร็วปานสายฟ้าฟาด ที่เรียกว่าทานทวะ จังหวะนี้เปรียบเสมือนพายุใหญ่ที่โหมกระหน่ำ เป็นการร่ายรำแห่งการทำลายล้างเพื่อการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ พระองค์ทรงกระทืบพระบาทลงอย่างหนักหน่วง เพื่อสั่นสะเทือนดวงดาว และกวาดล้างสิ่งที่เสื่อมโทรมให้มลายหายไป เปิดทางให้ชีวิตใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ท่ามกลางความรุนแรงของเปลวเพลิงนั้น ก็ยังมีความนุ่มนวลที่คอยโอบอุ้มอยู่ นั่นคือจังหวะที่เรียกว่า ลาสะ อันเป็นนาฏลีลาฝ่ายหญิงของพระแม่ปารวตี ชายาคู่บารมี การเคลื่อนไหวในส่วนนี้ช่างอ่อนช้อย งดงาม และลื่นไหลประดุจสายน้ำ เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และความอุดมสมบูรณ์ ทวิภาวะนี้มิได้ขัดแย้งกัน หากแต่ต้องดำรงอยู่คู่กันเสมอ เหมือนกลางวันที่ต้องมีกลางคืน เหมือนความตายที่ขาดชีวิตไปไม่ได้ หากขาดการทำลายล้างของทานทวะ โลกก็จะเต็มไปด้วยซากปรักหักพังที่ไร้ประโยชน์ และหากขาดความอ่อนโยนของลาสะ โลกก็จะแห้งแล้งไร้ซึ่งการหล่อเลี้ยง ดังนั้น การร่ายรำของพระศิวะจึงเป็นจุดบรรจบที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างความแข็งกร้าวและความนุ่มนวล ระหว่างการสิ้นสุดและการเริ่มต้น เมื่อสายตาของเราจับจ้องไปยังพระหัตถ์ทั้งสี่ที่วาดลวดลายอยู่กลางอากาศ เราจะยิ่งตระหนักถึงสัจธรรมแห่งการกำเนิดและดับสูญที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ในพระหัตถ์ขวาบนที่ชูขึ้น พระองค์ทรงถือกลองดามารู หรือกลองบันท้อใบจิ๋ว เสียงรัวที่เกิดจากการสะบัดข้อมือนี้เอง คือต้นกำเนิดของเสียงแรกแห่งจักรวาล หรือที่เรียกว่า นาดะ มันคือคลื่นความถี่ที่ก่อให้เกิดธาตุลมและอวกาศ เป็นรากฐานของอักขระ ภาษา และความรู้ทั้งมวล เสียงกลองนี้คือจังหวะชีพจรที่ปลุกให้ชีวิตตื่นขึ้นจากการหลับไหล แต่ทว่าในระนาบเดียวกันนั้น พระหัตถ์ซ้ายบนกลับประคองสิ่งตรงกันข้ามไว้อย่างน่าเกรงขาม นั่นคือเปลวเพลิงแห่งอัคนีที่กำลังลุกโชน ไฟนี้มิได้มีไว้เพียงเพื่อเผาผลาญโลกให้เป็นจุณ แต่เป็นไฟอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยชำระล้างกิเลส ตัณหา และมายาภาพที่เกาะกินจิตวิญญาณให้มอดไหม้ไป พระศิวะทรงถือทั้งกำเนิดและการดับสูญไว้ในสองมือ โดยรักษาระยะห่างของทั้งสองสิ่งนี้ไว้อย่างสมดุล เพื่อบอกเราว่า ในทุกขณะที่เสียงกลองแห่งการเกิดดังขึ้น ไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงก็กำลังทำหน้าที่ของมันไปพร้อมกัน โปรสดีเร็วที่มากขึ้น อย่างมิอาจแยกจาก ท่ามกลางความโกลาหลของไฟบรรลัยกัลป์ และเสียงกลองที่กึกก้องกัมปนาท มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราย่อมรู้สึกหวั่นไหวและหวาดกลัวต่ออำนาจธรรมชาติอันยิ่งใหญ่นั้น แต่พระศิวะมิได้ทรงทอดทิ้งสรรพชีวิตให้เผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง เพราะหากเรามองต่ำลงมาอีกนิด ที่พระหัตถ์ขวาล่าง เราจะเห็นฝ่ามือที่แบออกและยกตั้งขึ้น ในท่าอภัยมุทราหรือปางประทานอภัย ท่าทางอันนิ่งสงบนี้ส่งสารตรงถึงจิตวิญญาณทุกดวงว่า เบรกสักครู่ จงอย่าได้กลัวเลย มันคือคำสัญญาแห่งการคุ้มครองที่บอกให้เราวางใจและยอมรับในความเปลี่ยนแปลง และเมื่อเราเริ่มคลายความวิตกกังวลลงแล้ว พระหัตถ์ซ้ายล่างที่พาดขวางลำตัวลงมาในลักษณะคล้ายงวงช้างหรือกะจะหัตถะ ก็กำลังทำหน้าที่เป็นดั่งเข็มทิศชี้ทาง ปลายนิ้วของพระองค์ชี้ตรงไปยังพระบาทซ้ายที่ยกขึ้นลอยเด่นเหนือพื้นดิน เป็นนัยอันลึกซึ้งว่า ภายใต้วงล้อแห่งความทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดนี้ ยังมีหนทางแห่งการหลุดพ้นรอคอยอยู่ พระบาทที่ยกขึ้นนั้น เปรียบเสมือนเรือลำใหญ่ ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งวัฏสงสาร เป็นดินแดนแห่งโมกษะที่ซึ่งความทุกข์ไม่อาจกล้ำกราย และพระองค์กำลังเชื้อเชิญให้เราก้าวตามรอยพระบาทนั้นไปสู่เสรีภาพที่แท้จริง ทว่าก่อนที่จิตวิญญาณจะลอยตัวขึ้นสู่ความหลุดพ้นได้นั้น รากฐานต้องมั่นคงเสียก่อน ลองก้มมองลงไปที่พระบาทขวา ซึ่งประทับแน่นลงบนพื้น ท่านจะเห็นร่างเล็กๆ รูปร่างบิดเบี้ยวที่ถูกเหยียบย่ำอยู่ภายใต้นั้น นั่นคืออสูรแคระนามว่ามูยะกะ หรืออัปปสมา เจ้าอสูรตนนี้มิได้มีพิษสงร้ายกาจด้วยคมเขี้ยวหรืออาวุธใดๆ แต่มันคือตัวแทนของศัตรูที่อันตรายที่สุดของมนุษย์ นั่นคืออวิชชา ความโง่เขลา ความหลงลืมในสัจธรรม และอัตตาตัวตนที่บดบังดวงตาแห่งปัญญาของเรา การที่พระศิวะทรงร่ายรำอยู่บนหลังของมัน จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของแสงสว่างที่อยู่เหนือความมืดบอด เป็นการประกาศว่า ปัญญาญาณเท่านั้นที่จะกดข่มความหลงผิดให้สยบลงได้ แต่ท่านอาจจะสงสัยว่า เหตุใดมหาเทพผู้ทรงฤทธานุภาพ จึงไม่สังหารเจ้าอสูรตนนี้ให้ตายตกไปเสีย เหตุผลนั้นลึกซึ้งนัก เพราะในจักรวาลนี้ ความไม่รู้เป็นสิ่งที่ฆ่าไม่ได้ มันคือเงาที่ดำรงอยู่คู่กับแสงสว่าง พระองค์จึงเพียงแต่กดทับมันไว้ เพื่อเตือนสติเราว่า ตราบใดที่เราดำรงชีวิตด้วยความตื่นรู้ กิเลสและอัตตาก็จะเป็นเพียงฐานรองรับเท้า ให้เราเหยียบยืนได้สูงขึ้น แต่หากเมื่อใดที่เราขาดสติ เจ้าอสูรแห่งความแค้นนี้ ก็พร้อมที่จะผงาดขึ้นมาครอบงำจิตใจเราได้ทุกเมื่อ เมื่อเราถอยออกมาพินิจดูภาพรวมทั้งหมดของประติมากรรมนี้ สิ่งที่โอบล้อมองค์มหาเทพและอสูรผู้นั้นไว้ คือวงกลมแห่งเปลวเพลิงอันร้อนแรงที่เรียกว่าประภามณฑล ซุ้มรัศมีนี้มิใช่เพียงเครื่องประดับตกแต่งบารมี หากแต่คือขอบเขตของจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล และเป็นตัวแทนของสังสารวัฏหรือวงล้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิด มันคือกระแสธารของการเกิด แก่ เจ็บ และตาย ที่หมุนวนซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังไม่มีวันจบสิ้น ประดุจงูกินหางที่ไม่รู้หัวรู้หาง เปลวไฟที่ลุกโชนอยู่รอบนอก คือภาพสะท้อนของกิเลสและบ่วงกรรม ที่ผูกมัดสรรพสัตว์ไว้ในโลกแห่งมายา แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจที่สุด คือการที่พระศิวะทรงร่ายรำอยู่ณใจกลางของวงล้อเพลิงนี้ได้อย่างอิสระ พระองค์สถิตอยู่ท่ามกลางวัฏจักร สัมผัสกับการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน แต่กลับไม่ถูกไฟแห่งสังสารวัฏเผาผลาญ และไม่ถูกเหวี่ยงให้หลุดลอยไปตามกระแสกรรม เป็นการสอนให้เรารู้จักดำรงตนอยู่ในโลก แต่อย่าเป็นของโลก ให้เราเรียนรู้ที่จะเต้นรำไปกับจังหวะชีวิตที่ผันผวน โดยรักษาใจให้สงบนิ่ง เป็นดั่งจุดศูนย์กลางที่มั่นคง ดุจเดียวกับพระองค์